Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามแห่งนี้และแน่นอนนะครับผมก็อยู่ตรงนี้แต่ที่เหลืออยู่ดูเฉามากดูไม่สดชื่น
โอ้โห โอ้โห
อย่างนี้ไม่ได้แล้วรู้สึกว่าอากาศมันจะร้อนเกินไป ผมต้องหาอะไรให้พวกคุณได้ดับร้อนและเติมความสดชื่นกันหน่อย
ว้าว
เครื่องดื่มเย็นๆหวานๆที่เติมความสดชื่นให้กับพวกคุณมีใครรู้จักเฮลซ์บลูบอยบ้างยกมือ
ผมครับผมผมครับ
ดูก็รู้ทุกคนรู้จักหมดจัสตินเอาออกมา คุณดูครับ คุณดู ความคึกคักของผมมันมาจากเฮลซ์บลูบอยทั้งนั้นเลย ทุกคนเนี่ยนะครับก็คงจะรู้จักอยู่แล้วสองกลิ่นยอดนิยมที่ทุกคนคุ้นเคยคือสีแดงเป็นน้ำหวานเข้มข้นเฮลซ์บลูบอยกลิ่นสละสีเขียวเป็นน้ำหวานเข้มข้นเฮลซ์บลูบอยกลิ่นครีมโซดาและกลิ่นใหม่สีฟ้าเป็นน้ำหวานเข้มข้นเฮลซ์บลูบอยกลิ่นบลูฮาวาย
เฮ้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 
ถูกใจใช่ไหมล่ะครับ
อร่อย
เมื่อคุณดื่มไปหนึ่งแก้วคุณจะมีอาการเหมือนผม
มิ้นมิ้นเป็นยังไงดื่มแล้วมันเป็นยังไง
เป็นไงบ้าง
มิ้นเป็นยังไง
ฮาวาย หัวหน้าทีมไหนชนะเรามีน้ำหวานเข้มข้นเฮลซ์บลูบอยมามอบให้นะครับไปหวานชื่นรื่นรมกันต่อที่บ้านได้เลยพร้อมหรือยัง
พร้อม
แข่งขันกันต่อเลยครับกับเกมต่อไปของเราตัดสินแล้วนะใบหัวต่อท้าย ข้อละห้าคะแนนต้องฉีกขาดกันอย่างแน่นอนแต่ทีมพวกคุณยังไม่ได้เล่นครับ สิ่งๆต้องรอไปก่อนเพราะทีมนี้คะแนนนำอยู่แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นทีมคุณชูดได้เล่นก่อนนะครับใบหัวต่อท้ายอันนี้ก็คือเดี๋ยวเรียงแถวกันมามันจะมีคำตรงเนี้ยแล้วคุณใบ้ให้เพื่อนคุณอะที่มีคำนี้อยู่บนหัวตอบให้ได้ว่าบนหัวเขาคือคำว่าอะไรนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเข้าประจำที่ครับเชิญ ผมจะยืนอยู่ตรงนี้ พอผมบอกว่าเริ่มปุ๊บคุณจะเดินก้าวเข้ามาแล้วหันมามองแล้วคุณต้องทำให้ได้ยังไงก็ได้ให้มิ้นพูดคำนี้ให้ได้
ได้ฮะ
โอเคกลับที่ครับห้ามหันหลังแล้วนะทุกคน เตรียมตัว ติดคำครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มันตัดสินแล้วครับ
โอ้ยโอ้โหไว้ก่อน
เอาละครับดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับของพวกคุณนะครับเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าไฟมันจะเป็นไฟอะไรบ้างไม่รู้อะไรบ้างไม่รู้แม่ ตั้งแต่ ตั้งแต่ได้เฮลบูบอยส์ไปนี่แม่
ครับผมอันนี้ดื่มหรือ <laughs>
ดื่มครับขาดน้ำตาลพร้อมนะครับ
พร้อมฮะ
เตรียมตัว ไปเริ่ม นี่
จุด
ไฟแช็ก
โอเค นี่อะไร
ไฟ ดับ
ไฟไหม้
ไฟไหม้ไป นี่อะไร
ไฟ
ไฟไฟกระพริบเหรอ
ไฟกระพริบใช่ใช่ไฟ
เขียวเหลืองแดง
ไฟไฟอะไรวะไฟอะไรวะไฟจราจร
ไฟจราจรถูกต้อง
เป็นสำนวนเป็นสำนวนแบบว่าเรื่องราวที่ไม่ดีไม่ต้องเอาออก ไม่ต้องโอ๊ยมัน
ข้ามไหมข้ามไหมไปเถอะไปเถอะข้ามไปโอเคมานี่นี่
ไฟ อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตมีไฟอะไร
ไฟฟ้า
ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตข้างบน
ไฟ ไฟไฟไฟ
ใช่ใช่เขาเรียกอะไรสายอะไร
สายอะไร
สายสายอะไร
ไฟอะไร
สายไฟฟ้า
สายไฟสายเอาเอาใหม่
ไฟบ้าไฟบ้า
ไฟบ้าไฟบ้าได้
ไฟไม้ได้เหรอ
ไฟ
ไฟโกรธไฟโกรธ
เออเออคล้ายๆโกรธ
ที่คล้ายๆโกรธ
ฮะไฟแขน
ไฟแขนโอเคโอเคไฟ
การเงินเรียกว่าไฟอะไร
ไฟแนนซ์
เอ้ยไวมาก
ไฟ
ไฟช็อต ไฟ ไฟไหม้แล้วมันทำไม ทั้งบ้านเลย
ไฟไหม้วอดทั้งหลังไฟไหม้วอดทั้งหลัง
ไม่ใช่ ไฟไหม้แบบ เยอะๆอ่ะเยอะๆ
อะไรมันคืออะไรเยอะๆมันออกไม่ได้มันออกไม่ได้บอกว่า
ไฟปะทุ
ไม่ใช่
ไฟไหม้ไฟปิดไฟขัง
ไฟ
เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวไปไปไปเร็วเร็วนี่อะไร
ไฟ
ไฟตก
เออ
ไฟ
ถูถูถูเกิดอะไร
ฟ้าสถิต
ไฟฟ้าสถิตถูกต้อง
ไฟ ที่เอ่อ ไม่ใช่ไฟหลักแต่เป็นไฟที่แบบว่า
ไฟรอง
อ๋อใช่
มีคำว่าลองครับมีไฟมีคำว่าลอง
ไฟลองลอง ลอง
มีมี
ก่อนลอง
ก่อนลองมีคำหนึ่งไฟอึกลอง
ไฟอื้อลองไฟ เรา
ไฟอะไรลอง
เหมือนเราไปลองอ่ะ อื้อลองอ่ะ
ลงสี
แต่นี่คืออื้อลอง
หมดเวลา
ไฟสำรอง
ไฟอื้อลง
อะไรไฟเยอะ
อื้อลง
อะไร
เหมือนไป
ไฟสำรอง
ไฟสำรอง
ยังไงซะก็แล้วแต่คะแนนเขาก็ทำได้ดี สื่อสารกันได้ได้ไปทั้งหมดสิบคำคูณห้าแล้วก็ห้าสิบบวกของเขาอีกสามสิบห้านะครับตอนนี้นำอยู่แปดสิบห้าคะแนน แต่ทีมนี้ถ้าจะชนะและให้ซิงซิงเข้าสู่รอบแจ็คพอตต้องได้ สิบเอ็ด คำถึงจะชนะ ถ้าได้ สิบ เท่ากับเขาคุณแพ้เพราะคะแนนเขานำอยู่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้น พร้อมไหมครับ อยากรู้ไหมว่าพวกคุณได้คำอะไร
อยากรู้ครับ
คำของพวกคุณคือคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าน้ำตะกี้มีไฟอันนี้เป็นน้ำเวลาเราพูดถึงน้ำเนี่ยเรานึกถึงน้ำอะไรกันบ้างครับ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหูแรง ไม่แรงอ่ะ
ส่งให้ต้องได้อันนี้คือมิดฟิลด์ happy เวลามิดฟิลด์ส่งให้ตัวยิงแล้วยิงเต็มแข้งชอบ พร้อมเข้าประจำที่ครับเชิญ ต่อจากนี้ไปเราจะเล่นเกมกันแล้วเตรียมตัวติดคำ
โอ้ยาก
โอ้ อันแรกมา
พวกเราอย่าตื่นเต้นเขาแกล้งโอ้โหไปอย่างนั้นแหละ เขาแกล้งโอ้โห
สิบเอ็ดคำจะได้หรือไม่เตรียมตัว เริ่ม
ของพี่เก๋
ไปเนี่ยนะฮะ
เวลากินเหล้าต้องใส่อะไร
น้ำแข็ง
เออไป
เจ็บคอต้องกินน้ำ
น้ำเกลือน้ำมะนาว น้ำน้ำร้อนน้ำอุ่น น้ำขิง
น้ำขิงไป
เออไม่ขมอ่ะ
น้ำน้ำน้ำยาน้ำน้ำยา
ไอ้ไอ้บอยมันทำไม
น้ำหวาน
น้ำหวานถูกต้องไป
เออผมเสียสละให้มี
น้ำใจ
น้ำใจไป
สำนวน น้ำ
น้ำท่วมน้ำน้ำน้ำลดต่อพูด
น้ำลดต่อพูดดีมาก
ที่ที่พี่เต้ยพูดน้ำ
น้ำสุจิ
เออ
ไม่ใช่ผมนะเต้ยอ่ามันเป็นสำนวนน้ำเอ่อ
น้ำขึ้นให้รีบตัก
เอ่อ
น้ำ
เฮ้ยข้ามดีกว่าเฮ้ยข้ามดีกว่า
เออข้ามดีกว่า
น้ำใส่น้ำไปจนล้น ใส่น้ำไปจนล้น
น้ำเกินน้ำล้น
น้ำน้ำใส่น้ำจนมัน
น้ำเต็มแก้ว
น้ำเต็มแก้วไป
เวลาไล่ผี น้ำอะไร
น้ำมนต์
น้ำมนต์ไป
อ่าน้
น้ำตก
ำอุ้ย
เออน้ำตกแล้วไงต่อ
เจ็ดสาวน้อย
อ่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยไปเก่งมาก
เอ่อน้ำเวลาจุดธูปแล้วจุดอะไร
จุดเทียน
เอ่อน้ำอะไร
น้ำเทียน
น้ำตาเทียน
น้ำน้ำน้ำตาเทียม
น้ำตาเทียน
น้ำตาเทียม
เออ
น้ำพูดไม่ออกแล้วน้ำ
น้ำ น้ำล้นปาก
ไม่ใช่
น้ำลายกัน
น้ำเหมือนเหมือน
ห้ามช่วยครับห้ามช่วย
น้ำเต็มน้ำเต็ม
น้ำเต็มปาก
ไม่ใช่น้ำเต็มแล้ว
น้ำล้นปากน้ำล้นปาก
ไหลออกมาโอเคข้ามก่อน
ข้ามไปก่อน
ถั่วเหลืองอ่ะ
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ไป
ข้าม
ฮะ เอ่อเท้าเป็นแผลเพราะว่าน้ำ
อ้าวมีคำว่าเท้าด้วยโอ้โหเอาแล้วลุ้น
น้ำเอ้ยเป็นเป็นเบสเป็นเป็นเบสแล้วก็เป็น
น้ำด่าง
ไม่ใช่
น้ำกรด
เออ
เฮ้ย
หมดเวลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่แล้วหมดแล้ว นี่แล้ว ยอมแล้ว
กำลัง
ยอม
กำลังสนุกเลย
อันนี้ครับกรรมการงงมันเล่นกันต่อ
เฮ้ย
เราบอกให้หยุดมันไม่หยุด
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนออดคิดว่าผมพูดว่าเท้าไง
ใช่ใช่นึกว่า
อ๋อไม่ใช่อ๋อเข้าใจว่าเท้าผิด
นึกว่าผิด ใช่คิด
เออ
มัน
ว่าผิด
นึก
ออด
กติกา
ว่าเท้าอ๋อ
มีคำว่าเท้ามันออดหมดเวลาก่อนแล้วบอกโอ้มีคำว่าเท้าก็เลยจะลุ้นก็เลยจะลุ้น
เล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้งงไปหมดงงไปหมดเออ
กี่คะแนนอ่ะ
น้ำท่วมปาก
เราต้องดูครับเขาต้องได้สิบเอ็ดนะ เขาจะได้สิบเอ็ดหรือเปล่า
ได้ได้
หรือเขาได้สิบ
ได้ได้จะได้น่าจะ สิบเอ็ดไป
และทีมของคุณซิงซิงได้ไปทั้งหมด
เท่าไหร่เท่าไหร่
อืมสิบเอ็ด
สิบเอ็ด ชนะไป แปดสิบเก้าต่อ แปดสิบห้า เท่านั้นครับผมและตามที่สัญญากันไว้นะครับหัวหน้าทีมไหนชนะเรามีน้ำหวานเข้มข้นเฮลซ์บลูบอยมามอบให้นะครับไปหวานชื่นรื่นรมกันต่อที่บ้านได้เลยเอาจัสตินเอาออกมา ซิงซิงมายืนตรงนี้เลยครับในเมื่อคุณเป็นผู้ชนะในเกมเกมนี้นะครับผมมี gift set มามอบให้นะครับ
อืมค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ดีมากน้ำหวานเข้มข้นเฮลซ์บลูบอยนะครับหาซื้อง่ายมีจำหน่ายทุกช่องทางตั้งแต่ร้านขายของชำร้านสะดวกซื้อนะครับร้านขายอุปกรณ์ทำขนมนะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ตร้อนๆแบบนี้หาน้ำหวานเข้มข้นเฮลซ์บลูบอยมาเติมความสดชื่นกันดีกว่าผมบอกให้และอันนี้ก็ขอมอบให้คุณทั้งสี่รสชาติเลยทีเดียวนะครับผมขอบคุณครับอ่ะผมถือไว้ให้ก่อน
ค่ะ
จะไปไหนซิงซิง เดี๋ยวอันนี้ไปเก็บไว้ที่รถให้จัสติน มาถือให้หน่อยครับ ขอบคุณมากครับโอเค และแน่นอนครับขอเชิญคุณซิงซิงกลับมายืนตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อ้าว
ชอบไหม
ได้ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
เลือกหนึ่งคนจากทีมตัวเองอีกหนึ่งคนจากทีมนี้สองคนไปช่วยคุณในรอบแจ็คพอตใบ้ชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังที่คุณไม่เห็น ทีมตัวเอง คุณอยากจะเลือกใครในสามคนนี้ได้แค่คนเดียว
บริเกตก็ได้ค่ะ
อ่ะพี่เกตมายืนตรงนี้เลยครับพี่เกต
ได้ครับ ยินดีครับ
พี่เกตไปครับยืนข้างนี้ฮะ
ครับผม
คุณเลือกพี่เกตแล้วฝั่งนี้คุณเลือกใครครับ
พี่มิ้นท์แล้วกันค่ะ
เชิญคุณมิ้นครับ สองท่านนี้คุณมิ้นคุณเกรซนะครับดูซิว่าจะทำแจ็คพอตแตกหรือไม่หนึ่งแสนบาทเอาไปได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
ตอนนี้นะคะ หนูเข้ารอบแจ็คพอตแล้วค่ะ รอดูเลยนะคะว่าหนูจะได้เงินแสนกลับบ้านไหม ก็ขอบคุณพี่ๆในทีมนะคะ ทั้งพี่กิก พี่เกรซ แล้วก็พี่เต้ยนะคะ ทั้งสามคนนะคะ ช่วยหนูแบบสุดๆเลยค่ะ ก็ทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ รอชมหนูคว้าเงินแสนก่อนนะ